อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
น้ำปลาตาพริก
อ๋อทำปลาแล้วพี่
โอ้โห
โอ้ยเทิด
มึงไง
โอ้ยเทิด อะไรนะอะไรนะเชฟเรียกว่าอะไรขยำอะไรขยำเขาขยำเขามาหา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำตามเฮ้ยมีขยับเข้ามาไอ้เฟสนี่อะไรวะดูถูกเชฟได้ไงวะเอาเนี้ย
เฮียกูว่า มันโดนขี้ดินมาแล้ว เฮียสุกบอกว่า ไอ้เฮียมันจะสุกไหมวะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกนะครับ
ในช่องอะไรวะนะครับวันนี้วันนี้มาไงเชฟ
วันนี้ วันนี้ว่าเฮียหิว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 แล้ว
อ่าวันนี้
คือเมนูไก่อะเราไม่
เมื่อเช้าเว้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้าไปไปไป
เราไปเข้าป่ามาดูดูแต่งชุดอย่างนี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่คือไปตลาดมาแหละไปซื้อไก่มาตัวหนึ่งอยากกิน
แต่ง เออเออเอาจริงเอาง่ายๆเลย
อยาก
อยากกิน
วันนี้เป็นเมนูไก่ย่างใช่ป่ะไก่ย่างต้องคู่กับอะไร
อ่า ข้าวหมูกรอบป่ะพี่
อืมไม่ใช่ ราดหน้าราดหน้ามันคู่กับราดหน้า
อะไรฮะ ใช่ไหนเรา
โอ้ย
อ้าว
ต้มตำ
อ๋อโทษส้มตำ
เออต้มตำ
มันคู่ส้มตำใช่ป่ะวันนี้เราก็จะตำส้มตำด้วยวันนี้เป็นวันชาวอีสานวันหนึ่งวันนี้
ใช่ใช่ใช่ แต่เรา ต้องบอกว่าเมนูไก่เยอะนะ
เยอะแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เคยทำไก่ย่างอ่ะ
อืม กินกินไก่อาจจะเป็นอะไรพี่
กินไก่จะเป็นเกา
ถ้ากินเขาอะ
กินเขาที่ฟ้าเกาก็ไม่เป็นเพีย
เอ้ยโย
ไปไปเริ่มเลยที่ฟ้าหิวแล้วไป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 
ไปไปเลยว่ะ หลายหลายสัตว์หลายสัตว์เยอะ
let's go let's go
เริ่ม
ไปแล้วเริ่มดีกว่า
เหยียบผักตายไปแล้ว
เฮ้ยเชิญ
ไก่เสียบเลยเสียบเขาที่เราเลย
เสียบไม้ใช่ป่ะ
เสียบไม้
ซื้อไก่เสียบไม้อ๋อนี่เราจะย่างแบบไงเขาเรียกว่าอะไรวะย่างแบบใน
ยางแบบคน
ย่างแบบในหนังเลยป่ะ
ไหนนั่งเลยอะคือว่าเหมือน
ไอ้ยมึงเคยดูหนังเปล่าหนังช่องเจ็ดมาก่อนเนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะ หนังต้องมีอะไรนะช่องเจ็ดมาก่อนเนี่ยต้องย่างไก่เข้าป่าปิ้งไก่มึงเห็นป่ะ
อ่าอังกอร์
เออพี่คิดในใจเลยเว้ย
เอ้ไอ้เธอมึงมองกล้องนี่นี่มึงเหมือนมึงเหมือนคนนี้เลย
เมื่อเมื่ออ๋อเมื่อเราติดป่าแต่เราไม่อยู่ในป่านะ
เฮ้ยมึงเห็นป่ะในในในหนังอ่ะ ไอ้พี่ไม่ไม่ก็แปลกใจเว้ยแม่งมีกาแฟกินด้วยมีไก่กินด้วยมึงดูในหนังอ่ะ
เออ
โอ้มา
เข้าป่ามันมีมีกาแฟมีไก่กินด้วยกูว่าโอ้โห
ไอ้เหี้ยไปห้ามจากไหนวะ
มึงอยู่บ้านยังไม่มีกินเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย
อ่ะพี่พูดไป นี่นี่ตรงนี้นะอ่ะ
มันจะไม่มันจะไม่ไม่ขาดหรอวะเชื่อเธอ
ไม่ครับพี่เราเราจ้างตรงกลาง
นะใจนะเฮียไปเห็นลังยางไปเฮียไก่
แต่จริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโบ๊ะไม่เอานะ
ล้นเชือขาด
จริงๆอ่ะถ้าถ้าเราให้ดีอ่ะเราหาเชือกเถาวัลย์เมื่ออะไรเงี้ยถ้าเราติดป่าเงี้ย
โอ้เชือกเข้าวันมึงพูดก็ยากอีกแหละไอ้เหี้ยจะเอาที่ไหนไปตัดวะ
ไม่ ไม่งั้นหญ้าหญ้าพอหญ้าสดๆอ่ะมันจะไม่ไหม้
อ๋อ
เราหาหญ้าก็ได้จริงๆนี่เราแบบอยู่บ้านใช่ไหม
ฮะ แล้วทำไงต่อก็ก็ไฟเลยไหม
ก่อไฟเดี๋ยว
ก็ไฟเลย จัดไปนี่เราเราจำลองเว้ยจำลองติดป่านะเว้ยแต่ว่าเราไม่ได้ติดป่าอย่างเงี้ยคือว่าอยู่อยู่อยู่หลังบ้านกูเองอะ
ติดป่าได้อย่าติด
ฮะ
ติดติดป่าได้อย่าติดเหลาเอ้ยไม่ใช่
เออมีมุก
เฮ้ยพี่พี่พี่ดูขอฝังไง
ไอ้เหี้ยมึงคิดนานปะวะ ไอ้มุกนี่มึงคิดมานานปะวะ
เขาเขางงอ่ะไอ้เหี้ยมึงติดป่าไอ้เหี้ยมึงแต่งตัวอย่างงี้ ก็งง
เอามึงดูนี่
เอามึงดูอังกอร์ดิไอ้เหี้ยมีกาแฟนะมึง
มึงดูอังกอร์ติดป่าเว้ยแต่งตัวหล่ออีกอยู่ในป่า
เออมึงดูพระเอกดิเสื้อยีนนะ
เออ
ไอ้เหี้ยใช่ปะวะ
รองเท้าคอมแบทด้วย
เออ
เขาเรียกว่าเป็นมื้อกลางวันแล้วกันมื้อกลางวัน
ง่ายเหรอ
ง่าย ง่ายง่ายง่าย
ไม่ง่ายนะ
ถ้าไปซื้อง่ายมากเลย
พี่พี่เอาเอาฝังมาตุ้มไหมเอาเอาก้างมะพร้าวอ่ะนั่น
เออ
วะ ไอ้ไอ้นี่ไอ้เขาเรียกก้าวมะพร้าวอ่ะ
เออกูก็ไม่รู้ก้าวพาอะไรใหม่วะ
เก็บเก็บไปเติมนิดนึง
โอ้ติดแล้วเธออย่างเงี้ยจบแล้วจบ
ฮะ ฮะ
จบแล้ว
จบเลย
ติดแล้วไงไปติดแล้ว ติดหรือเปล่าอ่ะ
ติดติด นี่นี่นี่เราก็ทานได้ทีละเดี๋ยวเราเอาไก่ลงเลย
เอาไก่ลง อ๋อ
ไก่นี่ดูโคตรน่ากินอ่ะ
มากินตรงไหนไม่สุกเลย
ไอ้ชิมงเป็นปอบปะเนี่ย
เออ
เอ้ยมีทรงว่ะวันนี้แม่งวันนี้วันนี้ไม่มีทรงว่ะเฮียกูว่า
โอ้แม่งมันไม่มีทรงว่ะเหี้ยเอาเนี่ย
มันโดนขี้ดินวะเลย เฮียสุกปะวะ ไอ้เฮียมันจะสุกไหมวะ
อ่ะ
เนี่ยมันต้องพึ่งพึ่งไฟไงใช่ไหมเห็นเห็นไฟป่ะมันต้องใจเย็นนี้นะ
อ่า
อ้าวมึงไม่ได้เอาไฟให้มันอยู่ใต้ท้องมันเหรอ
ดูตาท้องพี่
มึงขยับไม้มาหน่อยไหม
เราเราเราเคลียร์ไงคือ
กูว่ามันก็ไม่ติดหรอกมันลุกอยู่ข้างบนมันติดได้ไงท่าน ครับตอนนี้ใกล้เราใกล้จะสุกแล้วนะครับวันนี้เรามาทำนี่ว่าส้มตำส้มตำไก่ย่างคู่ก็ส้มตำ
อ่า มี มีไก่ย่างก็ต้องมีส้มตำ
ใช
ใช่โอ้ย
่ ส้มตำปลู
เดี๋ยวจัดแบบเด็ดๆนะ
เหี้ยร้อนวะ
ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะดูรูน้ำปลาดิ
เดี๋ยว ไหนไหนเดี๋ยวโอ้
บ้าน
พี่ดูไก่ด้วยนะ
บางคนแม่งมาบ้านพี่แม่งมันเอาน้ำปลาทำข้าวอ่ะ
อ๋อ
แม่งงงแหละ รีเทปโอ้ยลืมบอกไปอ่ะรูมันใหญ่น้ำปลาเออ
อ๋อที่นี่ที่นี่เราใช้รูใหญ่ไง
ไม่ใช่รูใหญ่อ่ะดูไก่ก่อนดูไก่ก่อนเรื่องอล่ามแล้วไก่ได้แล้วไก่ได้แล้ว
แต่
ได้ได้เลย
เออโหนะ
นี่ประมาณชั่วโมงกว่าเองประมาณนี้ไก่
ถ้าใครอยากทำกินนะครับซื้อดีกว่า
ซื้อดีกว่าซื้อ
ซื้อดีกว่านะครับ
เออ
พี่พี่ช่วยหั่นมะนาวทีนะ
ฮะ
หั่นมะนาว
หั่นหั่น
อ่า
ให้ดีนะให้ดีนะ
มะนาว หั่นยังไงวะมะนาวอ่ะเธอ
<laughs> เอาจริงดิ
หั่นคืออย่างนี้คืออย่างนี้
นี่นี่นี่พี่เห็นไอ้ตรงครัว
เออ
พี่มุมปุ๊บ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 
เออ
แล้วไอเนี้ยไปเอาเอาตรงกลางไปหลักอ่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยสอดสวัยเลยมึงว่าพี่เจจับได้ไหวเหี้ย
ไอ้สัตว์
แล้ว
ว่าว่านิ้วมาไม่รู้งานนี้มีนิ้วแล้วว่า
อ่านี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยพี่อ่า
โอ้โหเป็นไงไม่หลบเลยไม่หลบเลยมึงดู
อะไรวะ
ไม่พาไม่หลบเลยมึงดูตรงๆ
นี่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 พี่เราว่าอย่างงี้
อ๋อ
<laughs> ดูที่การหั่นมะนาวมัน
อืมเอาเอาซ่อนกลางเป็นหลัก
ไอ้ตัวอุ้ย
ไอพี่ต้องเอาไอแกนกลางเอาไว้เอาข้างข้างข้างแกนกลางเอาไว้แบบ
นะ
พอมะนาวพอปะคะแนนพอเหรอ
รอรอ
อ่าเธอมีแต่นี้ปะ
ส้มตำส้มตำหม้อส้มตำหม้อ ไอ้เหี้ยกูยังไม่เข้าลงหม้อตาม
<laughs> ไอ้เหี้ย ต้มตำหม้อไอ้เหี้ย
ส้มตำหม้อ
นี่นี่นี่คือส้มตำไอ้เหี้ยใหม่นี่ไม่เหมือนชาวชาวบ้านชาวช่องเขาครับ
เออใช่
แบบนี้เลยส้มตำหม้อเลย
วะอร่อยซ้ำไม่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 ซ้ำสุดใครอะส้มตำอะ
อืม
เด็ดเลยอะไม่เจอส้มตำนี่ต้องบอกว่าเด็ดมามีคนแบบติดใจหลายคนแล้วให้ใ
หลายคน
เออ
ห้เชฟเธอตำให้กินอะ
ต้องบอกว่าเด็ดจริงๆจริงๆเราไม่ว่าเรามาชมกันเองนะจริงๆอ่ะ
เออเด็ดจริงนะไม่ใช่ว่า บอกเลยอร่อยเลยอะ มีคนมาให้แต่โอ้โหเกลือ
อืม
เพราะนี่ปูเค็มนะ
ปูเค็มปูเค็ม
มันต้องมีเกลืออย่างเงี้ยหรอ
ต้องมีอะพี่เพราะว่าเขาไปดองไง
อืม
ให้มันเค็ม
คือน้ำลายแล้วอะ
เออ
แค่เห็นสีก็รู้แล้วว่ามันต้องอร่อยแน่นอน
เขาจะตามปะ
เฮ้ยระวังนะด้วยเพราะรูมันใหญ่น้ำปลา
อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
น้ำปลาตาพริก
อ๋อทำปลาแล้วพี่
โอ้โหรูใหญ่
โอ้ยเทิด โอ้ยเทิด โอ้ ไอ้เหี้ยคาตากูเลย
โอ้โห ไตไตท่าผ้าเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูบอกอยู่ให้ระวัง
เออ เยอะเยอะหอยมันเยอะเลย
ไตท่าผ้าแน่เขาเนี้ย
ไอเดียเมื่อก่อนมันเยอะ
โอ้ยเหี้ย
เป็นโรคไตแน่
โอ้ยเหี้ย
ก็เยอะไอ้แล้วก็
ไตไม่ว่าไม่เป็นโรคนี้พุงรั่วอีก
ตามหมดเยอะ
ได้ชูรสเยอะอีก
ไอ้เหี้ยกูก็พูดกันอยู่ไม่ฟังกูเลย
หมดเยอะ
กินเยอะไม่ได้เว้ยตั้งแต่เธอตั้งแต่นานทีกินว่ะ
อืมใช่
กินเยอะแล้วแม่งเจ๊งแน่
ต้องต้องหาหมอแน่ แต่เราอร่อยอร่อยเราใช่ไหมเรื่องอร่อยอร่อย
อร่อยก็อร่อย
อ่า
อันนี้คืออะไร มะเขือ
มันก็เปาะกระเท้าหน้าแว่นพายเรือแอน่
นี นี่เลย
ไม่รับเลย ไม่รับใครทั้งนั้นครับ
ไม่รับเลยไม่รับใครนั้นเลย
หิวแล้วหิวแล้วไม่อยากไม่อยากเล่นแล้ว
เพราะว่ายังมึงหิวกูหิว
เอออันนี้คือเราอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะอย่างนี้เลยฮะในเลยเนี่ยนะแม่พอขาส้มตำเขาจะรู้
หั่นหั่นอย่างนี้เลย อ๋อแบบ original อีสานใช่ป่ะ
อืมแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเราอย่าเพิ่งใส่นะเดี๋ยวมันจะเละ
เออเออ
อ๋อถูกไหมล่ะ
เนี่ยเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องได้ได้ได้นี่แหละ
อ๋อเอาแล้วเอาแล้ว อะไรนะอะไรนะเชฟเรียกว่าอะไรขยำอะไรนะขยำเขาขยำเขามาเอา
อ๋อใช่ใช่ใช่
น้ำตามเฮ้ยมันขยับเข้ามาไอ้เฟสนี่อะไรวะดูถูกเชฟได้ไงวะ
แล้วก็มะนาว
อืม
ใส่ไปเลย
อ่า
ไม่ต้องทิ้งเสียดาย
อ่าเฮียใส่เข้าไปด้วยเอามึงใส่เข้าไปด้วยอ่ะ
เราต้องการให้เด็ดหิวแด้ถ้าหิวอาจจะตำอร่อยมากเลยนะครับว่า
อืม
ที่อร่อยพอหิวอ่ะไม่ใช่ว่าตามอร่อยหรอกพี่หิว
อืม
หิว
คือตามทรงๆอร่อยเองไงหิว
หิว แล้วก็เขาเลย
ไม่บีบเลยเนี่ยไม่บีบเลย
ให้พี่เราค่อยๆใส่เดี๋ยวมันเกินรส
อืม
แต่น้ำปลาเกินเมื่อกี้เนี่ย
อืมน้ำน้ำน้ำปลามันเกินไปหน่อยนึงอ่ะ
น้ำปลาเกินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ได้เดี๋ยวเราปรุงได้
ครกมันเล็กนะครับคือครกมันเล็กไป
คือเขามันเล็กอะ เขาไม่เหมือนเราไม่เหมือนนี้
เออ
ใช่
แต่ว่าวิธีบ้านๆนี่เขามีวิธีทำแบบนี้ด้วยนะ
อืม
นี่เราก็
เอ้ยแต่พูดถึงว่ามันก็กรอบนะมันก็ไม่ได้เละนะทำแบบเนี้ยไอ้มะละกอมันยังกรอบอยู่นะ
ใช่
เฮียมันอร่อยอ่ะ
อืมเนี่ย โอ้พี่เจไปซื้อกินกันก็ว่าเหี้ย <laughs> ดูตรงแล้วมันน่าจะกินหมดแล้วเนี่ย
มันมัน เหมือนมันเหมือนมันไม่ชิมอ่ะมันกินอ่ะมันหิวแล้วมันกินเลยอ่ะ
<laughs> มันลอกปรุงมันลอกปรุงมันกิน
อืมโอ้เตี๋ยวชูรสเยอะชูรสโอ้
อ๋อของแท้ของแท้
ตักอีกแล้วโอ้
ของจริงของจริง
ของจริงของจริง
อืมเอแต่สีสวยว่ะเฮ้ย
เออซี่ซี่เด็ดเลย คือน้ำลายแล้วกูอะ
อืม
อะไรมึงได้อย่างไหนมึงมึงชิมมันอิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงกินอย่างเดียวเลย
นี่สมมติครกนี่ห้าสิบบาทใช่ป่ะ
อ่า
เหลือประมาณสามสิบบาทนั่นแหละไว้เธอชิมไปแล้วยี่สิบแม่เราชิมทีเดียวเลยพี่กินทีเดียวเลยอร่อยคือ
อ่ายี่สิบ
ลองลองอ่ะ
อร่อย อร่อยคืออร่อยไม่เออ
เออเชื่อมือไงรู้มือรู้มือ
จะชื่อมืออยู่แล้วรู้มืออยู่แล้ว
อร่อย
โอเคจบจบใส่จานใส่จาน
อ๋อ โอเค
เฮ้ยจ้าบ
ไป
นี่ต่อไปส้มตำเราเสร็จแล้วดูหน้าตาโอ้โหแม่งโคตรน่ากินอ่ะ
คนน่ากินนะเอาจริงเลย
เออเอ้ยน่ากินจริงว่ะ
เด็ดจัดเด็ดจัด
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดแล้วต่อไปนะครับก็เราก็ขาดน้ำจิ้มไก่เรามีไก่เราต้องมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม อ่า
เออ
เฮ้ยเรือถ้วยมาเว้ย
เออ พี่น้ำนะ เฮ้ย
กูบอกแล้วว่ามึงเนี่ยมึงเผ็ดแน่มึงใส่เยอะอะไม่ไหวแล้ว
เอาแล้ว นี่ครับเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มสูตรเด็ดน้ำจิ้มกับไก่เลย
เออ
แม่ตาอาจารย์มาแบ่งนี้
คือไก่ตอนเนี้ยเราได้ที่แล้วพี่นี่นี่นี่ไก่ไก่ยุงค้าง
เอาเอาน้ำจิ้มก่อนได้
เออ
แม่งอร่อยจริงว่ะ
เออ
เออโอ้
เอาเอาน้ำไปก่อนเอา
โหลอยลอยลอย
นี่นี่นี่
น้ำไปก่อนแย่แล้ว
เดี๋ยวตายชิบ
เดี๋ยวเราตอนนี้เรามาทำจิ้มนี่พริกป่นของเราครับ
เป็นอะไรน้ำจิ้มแจ่วใช่ป่ะ
พริกป่นของเรา
เฮ้ยปิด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 ไม่สปอนเซอร์ไม่ปิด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 
อ๋อปิด อ๋อปิดปิด
อ๋อ
เออไม่ได้ไม่ได้
ปิดปิดนี่นี่นี่พริกป่นของเรา
เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
อ่าถ้าใครเป็นอยากอยากเป็นพริกในห้องนี้ก็ติดต่อมาครับ
พริกเรานัวๆโอ้ยเอา
ไอ้หนู
ฮะ
น้ำตาลก็เผ็ดนี่เอาน้ำจิ้มเผ็ดดีกว่า
อืมนี่ต่อไปก็น้ำปลาครับ
เฮ้ยเบานะเบานะ
พี่พี่มะนาวมะนาว
เบานะเธอน้ำปลาเบานะเว้ยเออ
อันนี้เราก็เขาเขาให้เข้ากัน
มะนาวอะไรมะนาวอยู่ทุ่งไงมะนาวลูกเดียวมั้งเนี่ยพอป่ะนะมะนาว
อืม เฮ้ยอันนี้อันนี้เป็นสูตรคล้ายๆแจ่วใช่ปะ
จะไม่พอ นะ
เป็นเน้นเผ็ดมากนะ น้ำตาลก็เผ็ดแล้วไง
เฮียมึงจะเป็นทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย
เออนี่ครับ
นี่คือพุ่งเลยนะ
นี่นะมะนาว
ถ้าแจ่วเรื่องทำงานนะจิ้มแจ่วอะ
ง่ายง่าย
อืม
น้ำปลาพริก
แต่ว่าเราทำง่ายจริงแต่ว่า
ใช่ป่ะ
อืม
ความอร่อยคือไว้เหมือนกัน
ใช่ ข้าวคั่วโอ้โหก็จะมีหอมด้วยป่ะต้องมีด้วยแจ่วไม่มีมีแค่ข้าวคั่วอย่างเดียว
ไม่ไม่มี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 ข้าวคั่วข้าวคั่วนี่ต่อไปก็นี่เลย ผงนัวหรอพี่ให้มานานหน่อยพริกหนึ่ง
พงนัวพงนัว
เอาสิเดียว
เอาทีเดียวพอผงนัวครับนี่ใส่ไปเลย
ต่อไปพี่ต้องเป็นคนเหมือนแบบว่าทำคีโมแน่เลยเว้ยที่เขาไม่มีผมอ่ะ
อืม
มึงดูมึงใส่ดิ
เจะชูรสเข้าไป
เออมึงไม่เอามึงไม่เอาสุขภาพเลยมึงเอาเราอย่างเดียวอ่ะ
แล้วก็นี่เลยอันนี้เลย
ข้าวคั่วขาดไม่ได้เลยเจ้าต้องมีข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วนี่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 ข้าวคั่ว
อ่าใครอยากใครใครอยากเป็นข้าวคั่วซองนี้ก็ติดต่อได้เลยครับ
ให้ไม่ต้องเยอะ เอามา แม่งบอกเผ็ดอ่ะ
นะ
เออ
อ๋อ
โอเคเราไก่ขึ้นด้วยไก่สุกแล้ว
เออไป
เริ่มกินกันกินได้เลยป่ะ
อ่านี่นี่นี่ที่ทุกคนใช้เวลาเราก็รอมานานอันนี้เลยคือเด็ดที่สุดเลย
เรียกว่า signature คลิปนี้เลยคือไก่
ในคลิปอ่ะ อ่า ไก่ดูพี่ดูพามาดูไก่พี่
อ่ะ
ดูไก่ดูไก่
ไม่เคยเห็นไก่ว่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ย
โอ้ย ต้องบอกว่าเรารอมานานโหแม่งสวยจริงอ่ะดูดิ ดูดิไปถ่ายถ่ายก็ถ่ายให้ก่อนไหม
จัดจานจัดจานดูดิ
อืม
ถ่ายรูปก่อนไหมนี่นี่นี่
สวยมากอ่ะ
คือโหมันโคตรน่ากินอ่ะต้องบอกว่ายังให้ได้คงทีมา
ได้นะ ก็สองชั่วโมงเหมือนกันนะ
สองชั่วโมงอ่ะ
อ่า
แบบไฟแบบเบาๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยมาสุกค่อยมาสุกอ่ะ
ใช่ นี่
เบาหน้าเบานะ
โอ
อื้
ย
ม
เฮ้ยเสียงมันกรอบมากเลยว่ะ
อืม
โหกรุบกรับกรุบกรับโหกรอบเลยเพชร
นี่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  นี่ดูดิโห
โอ้โห
สวยอ่ะ
อืมอืมอืมเพื่อจริงอ่า
ดึงโชว์เลยนะ
ดึงโชว์เลยโหดู
โอ้โห
เฮ้ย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 
เปื่อยอ่ะ
เฟสหลุดเลยอ่ะ
ดูดิ
เออเออเออ
โอ้โห
นี่นี่
โอ้โหอ้าว
เฮ้ย
อ่ะ
หุยเฮียไม่
คือต้องบอกว่าเปื่อยจริง
โอ้โหแล้วกินยังไงเนี่ย กูเปื่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันมัน
ๆเราจับตรงไหนครับเปื่อยอ่ะ
กินได้แล้ว
เฮ้ยมันนุ่มมากเลยว่ะ
ดูนุ่มนุ่มมาก
เปื่อยมาก
นี่ดูน้ำจิ้มเนี่ยดูน้ำจิ้มเรา น้ำจิ้มเราก็นัวว่ะ อืมอืม
คือมันเปื่อยมาก
เฮ้ยโอ้โห
อืมนุ่มอ่ะ
เฮ้ยแม่งส้มว่ะส้มว่ะส้มว่ะ
หอมมาก
ส้มกับการรอคอยว่ะ
โอ้โหนี่แม่งดึงน้องได้แค่นี้
เฮ้ยแต่หอมจริงว่ะ
อืมดู
หอมไหม
อืม
อร่อยมากเลย
อืมหอม
เราซื้อร้านต้องบอกว่าไม่อร่อยขนาดนี้เลยนะ
เออเออเออ
นี่ต้องบอก
นี่มันหอม
เออเออ
หอมมากเลยเราได้
หอมกินแบบเราย่างอ่ะ
อืม
ได้ที่มากเลย
อืม
นี่ดู
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ามันมีกลิ่นฟางไว้นะของเราอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วนี่คือเราไม่ได้หมักนะคือแบบว่าไก่แบบสดๆเรามาย่างเลยไม่ได้หมัก
เอาไม่มากเลย กินมาเปล่าก็อร่อยแล้วเดี๋ยวกินมาเปล่า
อืม
นุ่มไหมพี่นะ
ไอ้นุ่มมันนุ่มเลยนุ่มเลยแหละ
นุ่มมากเลย
มันดูดุมดูดุมมากเลยนะ
นุ่มเลยดึงรุดนะฮะนะ
เออดึงรุดเลยอ่ะ
เนี่ยคือ ถ้าเราย่างย่างแบบแบบใจร้อนๆนะมันจะมีแบบเลือดเราแข็ง
เออเออเออ
ถ้าเราใจเย็นนะมันจะสุกนุ่มนุ่มได้ที่แหละ
ชิ้นใหญ่ๆเลย จุ่มน้ำจิ้มเข้าไปเลยเนี่ย
ต้องบอกว่าใครกินก็ติดใจอ่ะ
อืม
ต้องบอกว่าใครกินก็ติดใจอ่ะ
อือหือกรอบไปเฟ้ย
เออเสียงเสียงกรอบเลยว่ะ
จริง ต้องบอกว่าใครกินก็ติดใจพี่นะอร่อยจริงอ่ะเราไม่ได้ว่ามาโปรโมทว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าอร่อยนะ
อร่อยเลย
เออ
คือเราทำแบบใจเย็นเราว่าว่าให้แบบได้ที่อ่ะ
อืม
ดู
อืม
ใกล้อ่ะเราหยิบตรงไหนอ่ะได้อ่ะ
กินคู่เลยเหรอจัดเลย
อืม
เอ้ยแต่อย่างอย่างที่เชฟบอกเลยว่ะนะมันต้องมีนานเลยว่ะ
อืม
ดึงได้เลยอ่ะ
ดึงรุดเลยอ่ะ
คือมีดเราไม่ต้องใช้เลยดูดิเราดึงสามารถดึงรุดได้เลย
เออเออเออ
นอกจากเลยมีมือเขามาแล้วกินข้าวกับส้มตำเหรอวะเจ้าเลย
อืม
เออใช่ใช่
กินส้มตำอ่ะกินส้มตำ
คุ้มแห่งการรอคอย
อืม
นี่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 
จกจก
อืม
นี่กินข้าวเหนียวมาข้าวไม่หรอ
อืม
รสกลางดีเลย
นั่งดิ คือนะดูยังไม่ต้องใช้แรงไง
เฮ้ยเออ
ดู
พี่ไม่ได้ออกแรงเลยว่ะ
ยังไม่ต้องใช้แรงอ่ะ
มันนุ่มมันนุ่ม
คือว่านุ่มเราล้วนมากเรา
เออเออ
แต่มันเรามีวิธีการย่างคือย่างต้องใจแบบนิ่งๆใช้แบบทานแบบน้อยๆนะ
อ่า
ใช่ต้องแบบว่าใจเย็นหน่อยเว้ย
เออ
อืมใจเย็น
ถ้าเร่งเร่งรีบแม่งไม่ได้มันก็ได้ยิงแต่ว่ามันจะไหม้อะ
แล้วจะเรื่องเรื่องละสุกข้างในข้างนอกไหนสวยแน่นอน
อืมเอ้ยแต่ว่าพี่เห็นแบบไก่ย่างแบบบางร้านที่เราย่างย่างเร็วๆมันแข็งนะเนื้อ
อืมใช่ปะแข้งอ่ะมันมันจะไม่นุ่มมากเนี้ย
เออมันมันไม่นุ่มแบบเราอ่ะเอ้ยต้องเรามันนุ่มจริงว่ะ
คือร้านเขาต้องอาจจะแบบว่าต้องใช้ใช้ใช้ความรวดเร็วมาเพราะต้อง
นุ่มอ่ะ ใช้ความรวดเร็วเพราะว่า
อืมลูกค้า
ขายอ่ะ
ต้องขายต้องขายแต่ถ้าเรากินเองอ่ะเราย่างแบบใจเย็นนี้ป่ะดูดูนุ่มนุ่มอ่ะนี่ปีกอ่ะ
เยอะไงมีลูกค้า อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ติดตามนะไก่อะนะไก่ย่างเก็บเทิดเดี๋ยวมีมี
ระยะ
อืม
มีลายสาขาเลยเดี๋ยวมีลายสาขาเลย
นี่ได้ค่าอะไรแข่งกับห้าดาวแหละ
เออ <laughs> อืมเออแต่เนื้อมันนุ่มอ่ะ
นี่สิบเอ็ดดาว กรอบกรอบเลยอะเนื้อคือบิดรุดเลยอะเนี่ยดูดิ ดูหนังดิเนี่ยหนังกรอบเลย
อือหือ อืมดูกรอบอ่ะ
เออ
อะไรเนี่ย
อยากกินกระดูกไปด้วยแหละ
อืม เขาเหนียวของเขาแหละ
อ่าใช่
อยากกินกระดูกไปด้วยอ่ะอร่อยมาก
อ่ะมึงเป็นหมาเหรอ
เพราะว่าอร่อยมากจริงๆอ่ะต้องบอกว่าไก่ได้นุ่มแต่ได้ที่มากเลยนะครับ
<laughs> อ่า
ใครอยากไปทำตามแบบว่าทำตามเราแบบนี้
แต่ว่าก็ต้องต้องใช้เวลาหน่อยนะ
ต้องใช้เวลา
อืม
คือทุกอย่างต้องแบบใจเย็นแล้วใช้แบบเทคนิคดีๆครับ
ของดีต้องรอของดีต้องรอ
เราต้องขยันเติมไฟแบบไฟน้อยๆครับรับรองไก่จะนุ่มอย่างนี้แน่นอน
มันต้องมันมันก็ต้องคุมไฟด้วย
อืมใช่
ไม่ใช่ไปปล่อยไฟลุกเนี่ยเรียบร้อยเลยนะโอเคครับคลิปนี้ก็
ก็
ให้เราเข้าตัวไปกินก่อนดีป่ะ
ใช่ใช่โอ้โหไม่ไหวแล้วคือ
หิวแล้วหิวแล้วนี่แม่งรอมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้ว
รอเราว่าคุ้มแห่งการรอคอยคือว่าต้องคุ้มคุ้มมากเลย
อืม ได้ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
เออใช่
คลิปหน้าจะทำอะไรหรือว่าเมนูอะไรก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ
คอยติดตามหรือใครอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาได้คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้
อ่า ได้ครับ
ครับก็วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ
ได้ขอตัวไปกินไก่กันนะ
อ่า ไปกินก่อนนะครับก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ